สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีชาวรถดีอยากขายนะครับ สวัสดีและยินดีที่รู้จักนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามานะครับในช่องรถดีอยากขายของเรานะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel ของเรานะครับอ่าวันนี้ผมมีรถนะครับ รถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่สภาพสวยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้นะครับ เป็นผู้หญิงขับนะ รถคันนี้เป็นรถ Honda HR-V นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ขับมาแล้วนะครับ รถแค่นี้ขับมาเพียง เก้าหมื่น กิโลเองนะ ยังไม่ถึง เก้าหมื่น ด้วยดีๆด้วยนะนะครับ คันนี้สภาพมือเดียวแท้ใหม่แท้นะครับ รับประกันเลยนะ คันนี้สวยเตะตากุญแจครบ สอง ดอกนะครับผม ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ออปชั่นทุกอย่างเลิศหรูดูแพง และที่สำคัญคือรถคันนี้มีซันรูฟอาอูโชว์ซันรูฟนิดนึงครับ รถคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม ช่วงล่างนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เกียร์นะครับ test แล้วไม่มีปัญหานะครับ รถคันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ตัวนี้เป็นตัว hrv ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นตัว อี แอล นะครับผม อ่า สวยครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่รถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ซื้อสดเงินผ่อนเรามีให้บริการทุกรูปแบบนะครับผม อ่า อันนี้คือรอบคัน อ่ะ พาไปดูรอบคันนิดนึงครับ ยางรถคันนี้นะครับ เป็นยางปี สิบเก้า นะ ซื้อมาซื้อใช้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยางใช้งานได้เดิมนะครับ รถอาจจะยังไม่ล้างนะครับ เพราะว่า อ่า เราเพิ่งเอาเข้ามานะ อยากจะให้ดูก่อนนะครับผม รถคันนี้ราคาบอกเลยว่าพิเศษเลยนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ หกศูนย์เก้า นะครับ หกแสนเก้าพัน บาทนะ อ่า นี่คือสภาพภายในครับ สภาพภายในของรถคันนี้ก็เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แผงประตู แผงประตูนะครับ คุมโทนสีดำนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ คอนโซลเป็นคอนโซลดำนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ ซูมใกล้ๆหน่อยน้องอู พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับ อ่า นี่คือสภาพนะครับ รถคันนี้มีกล้องหลังพร้อมนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ท็อปสุดเป็นลักษณะ full option นะครับผม ไมล์แท้ๆยังไม่เกิน เก้าหมื่น กิโลรถมือเดียวนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนิดนึง อันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังก็เป็นเบาะดำนะครับ สภาพเบาะนะครับ บอกเลยว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถคันนี้ แอร์นะครับ วิทยุนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ เรื่องของความปลอดภัย รถคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็ก พร้อมนะ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ หน้าดิส แล้วก็หลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ อ่ะ ปิดเลยครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูนี่คือด้านหลังนะครับของรถคันนี้ นะ อันนี้คือสภาพด้านหลังนะครับ รถคันนี้มีกล้องหลังด้วยอ่ะซูมดิกล้องหลังนิดนึง อ่ารถคันนี้นะครับมีกล้องหลังพร้อมนะโอเคทะเบียนเชียงใหม่นะครับหากใครซื้อไปแล้วอยากจะเปลี่ยนทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะอ่ะอ้อมไปครับ ราคารถคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนเก้าพัน บาทนะครับสีเดิมนะครับผม สวยครับคันนี้ มีซันรูฟพร้อมนะครับเป็นของปีรุ่นปี สองพันสิบห้า นะครับแม็กเดิมนะครับจากโรงงานนะครับยางเป็นยางปี แท้นะ อ่าน้องอู่เรากระจกมองข้างเป็นกระจกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับกระจกรถทุกบานนะครับเป็นกระจกเดิมๆจาก โรงงาน Honda นะครับประเทศไทยเลยนะอ่า กระจกไม่เคยแกะนะครับและกระจกไม่มีร้าวไม่มีแตก อ่ามีสรุปพร้อมรถยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะอยากจะโชว์สวยๆนะครับรถคันนี้ บอกเลยว่าสวยงามครับที่จับเป็นที่จับโครเมียมครับ สวยครับรถคันนี้บอกเลยรายได้นะครับผมเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่น บาทก็ซื้อได้แล้วนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองเข้ามาได้เลยนะ โอเค ถ้าเช็คไฟแนนซ์แล้วนะครับไม่ผ่านนะเรายินดีคืนเงินนะครับผมคืนเงินจองให้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ครับผม ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันอีก นิดหนึ่งนะครับสั้นๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ โอเคครับเรามาดูสภาพภายในนะครับของ Honda HR-V นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof ตัวท็อปสุดนะครับของปี สองพันสิบห้า นะรถคันนี้ราคา หกแสนเก้าพัน บาท หกศูนย์เก้า ราคาพิเศษเลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษนะครับ หกศูนย์เก้า นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้นะรถคันนี้โอนได้ตามกฎหมายนะครับมาดูรถสภาพรถคันนี้กันนิดนึงครับคอนโซลรถคันนี้เป็นคอนโซลที่คอนโซลคุมดำนะครับคุมโทนดำนะครับเป็นเป็นพลาสติกนะ อ่าข้างหน้าผมนะครับเป็นมาตรวัดไมล์นะเป็นมาตรวัดไมล์เรืองแสงนะครับผมก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกตินะเรา test รอบเครื่องแล้วเรา test รอบเครื่องเบารอบเครื่องสูงนะครับเรา test แล้วนะระบบเกียร์หรืออะไรเรา test แล้วอ่ะรถคันนี้นะครับ มีจอแบบ touch screen นะสามารถใช้งาน touch screen ได้หรือถ้าเราถอยหลังนะครับ เป็นกล้องมองหลังให้เราได้เห็นไหมครับมีกล้องมองหลังนะรถคันนี้และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถตัวท็อปสุดต้องมีซันรูฟนะครับอ่ะคอนโซลนะครับแอร์แถวหน้านะครับก็เป็นแอร์แบบ HR-V เห็นก็รู้เลยเนาะว่าเป็นแนวแนวแบบ HR-V เป็นคือตัว HR-V เนี่ยแหละครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าพวงมาลัยรถคันนี้ค่อยๆมานะครับเป็นพวงมาลัย แบบหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายดำเป็นพวงมาลัยแบบ Cruise Control นะครับ อ่าเป็น Multi Function มี Cruise Control มีเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับ มี Paddle Shift ด้วย แล้วก็มีการรับสายวางสาย โดยใช้บลูทูธต่อบลูทูธได้นะครับ เกียร์รถคันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ รถคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์ไม่มีปัญหานะครับ กลิ่นของแอร์ไม่เหม็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ ไม่ใช่ว่าพ่นออกมาแต่ลมนะครับ แอร์เย็นฉ่ำปกติ สภาพเบาะภายในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็น manual นะครับ สภาพเบาะบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพเบาะดีมากนะครับ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบาะหลังสภาพดีเหมือนกัน ใครมองหารถ SUV นะครับ โดยเฉพาะ HRV ผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด ปี สิบห้า วิ่งมาแค่ไม่เกิน เก้าหมื่น โล ในราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าพัน บาท หกศูนย์เก้า นะครับ หกแสนเก้าพัน บาท สนใจติดต่อนะครับ รถดีอยากขายโตอู่รถดีอยากขายนะครับ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง สภาพทุกอย่างเราเก็บงานให้ดีที่สุดนะครับ รถคันนี้ไม่มีเข้าในนะครับผมไม่ลึกนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ที่สำคัญไม่มีจมน้ำนะครับ เรา ให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้นะครับ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้ โครงสร้างเป็นโครงสร้างที่ไม่ยับเยินมานะครับ บอกเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรารีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ผมเห็นด้วยตา ผมพูดด้วยตานะครับผม ผมเห็นยังไงลูกค้าที่ชมอยู่ก็เห็นแบบเดียวกันนะครับ ใครสนใจนะครับ หกศูนย์เก้า นะครับ หกแสนเก้าพัน บาท ติดต่อรถดีอยากขายนะครับ เบอร์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ คำที่คุณสมบัติของรถคันนี้เราก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ กับรถ Hot Sale นะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่าราคาไม่แพงได้สเปคตัวท็อปนะ แล้วก็สภาพใช้งานดีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบและใช้งานได้ครบ เกียร์ เครื่องไม่มีปัญหานะครับ ขับต่อได้รถคันนี้ไม่แท้นะ ผู้หญิงขับนะครับ แล้วก็เช็คระยะมาตลอดนะสำหรับใครสนใจรถคันนี้ติดต่อมาได้เลยครับ โอเคครับ มีกุญแจที่สำคัญนะครับอ่ะให้ดู รถคันนี้ซื้อไปมีกุญแจให้สองดอกนะ ครบนะ บางคันซื้อมือสองไปบางท่านอาจจะได้แค่ดอกเดียว แต่อันนี้กุญแจครบ กุญแจครบนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ รถดีอยากขาย เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ